สวัสดีค่ะแฟนๆเจรามแล้วก็เจราม Official ทุกคนนะ พอดีว่าเหลือกักอยู่2ใบยังไม่ได้เปิดตั้งแต่แกะกึ่งแกมคราวที่แล้วมีลุงบวกแปดนะแล้วก็ ICON ด้วย2ใบเปิดมันวันนี้แหละลุ้นบวก8ก็แล้วกันนะ นี่ มี20 UCL เวเทอร์ลังแล้วก็ MULTI แชมเปี้ยน ดูแล้วกันนะ บวก8มาสวยๆเท่ๆนะคะคุณ3 2ไป มา มาจีมาจี เอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครอะลาซิโอ หุยโอ้โห เวสลีย์โฮส อดีตเซนเตอร์แบ็กของซาดัมตันไง โอ้ได้บวก8 4,950 ก็เอาวะหยวนหยวน เก็บไว้จะใช้หรือเปล่าหรือว่าขายดีวะเดี๋ยวค่อยคิดแล้วกันนะเวสลีย์โฮสทีนี้เหลือ ICON อีก1ใบจัดไปเลยแล้วกันนะ มา อันนี้แบบ ICON แบบรวมใช่ไหม ใครก็ได้ที่ไม่ใช่โซล่าโอเล่ซูเคอร์ซีแมนพวกเนี้ยนะพร้อมนะ พวกแกพร้อมไหมฮะว่าไงนะอ๋อยังไม่พร้อมอ่ะงั้นเดี๋ยวรอสัก2วันก็ได้จะบ้าแล้วไงป้าผาเซติงตองตลอดเลยอ่ะพวกแกพร้อมใช่ไหมโอเคนะฉันบอกให้หยุดแล้วพวกแกก็หยุดเลยนะโอเคป่ะพร้อมนะเนี่ยฉันบอกให้แพ็ค ICON มันหยุดมันก็ไม่หยุดไป เอ้ย เอ้ยเอ้ยอุ้ยดำๆอุ้ย ใครอะ อังกฤษโอเอียนไลท์ โอ้โห 5,700 เอียนไรท์อดีตตำนานดาวยิงของอาร์เซนอลแล้วก็โด่งดังมากับคริสตัลพาเลซเคยเป็นดาวยิงสูงสุดของอาร์เซนอลด้วยก่อนจะโดนเทเรียงลีทำลายสถิติ ปัจจุบันก็เป็นกูรูอยู่ นะก็ ตามนี้2ใบเวสลีย์โฮลกับเอียนไรท์ สองคนรวมกันว่าหมื่นนิดๆก็ไม่รู้เจ๊งหรือไม่เจ๊งส่งมาบอกหน่อยแล้วกันนะเท่านี้แหละนี่ หรือว่าจะตีบวกสักตัวดีนั่นน่ะ เงินเราเยอะเงินเราเยอะตีบวกใครดีวะ ตีบวกรายการแล้วกัน รายการบวก7อยู่ หุยมีด้วย มา ลุ้นกัน รับเลย ตีบวก8รายการต้องซื้อวัตถุดิบ ตีบวก8รายการกัน พร้อมใช่ไหม รายการปีฮอตบวก8จัดไปดูดิรอดไม่รอดนี่ มารายการ เจ๊ง แตกละเอียด ตามนี้แหละ นะ ไม่น่าเลย อยู่เฉยๆก็ดีอยู่แล้วตะกี้ ไปแล้วแยกย้ายเท่านี้แหละนะ เจอกันใหม่คราวหน้ากันแล้วกัน จะกดไลค์ จะกดแชร์ จะกด Subscribe ไหมก็แล้วแต่แกแล้วกันนะ แล้วแต่สะดวก